การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศล้วนมีความเกี่ยวข้องกันและสัมพันธ์กันทั้งพืชและสัตว์ที่เรียกว่าห่วงโซ่อาหารประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่กินสัตว์อื่นเป็นอาหารนั่นคือผู้ล่าและสิ่งมีชีวิตที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารซึ่งมักจะเป็นผู้ถูกล่าธรรมชาติได้มอบอาวุธที่ใช้สังหารเหยื่อให้กับผู้ล่าและมอบอาวุธสำหรับป้องกันตัวให้แก่ผู้ถูกล่าสัตว์นักล่าที่เป็นสัตว์กินเนื้อจะมีฟันที่แหลมคมใช้ฉีกเนื้อเหยื่อของมันแต่ผู้ถูกล่าส่วนใหญ่นั้นเป็นสัตว์กินพืชที่ฟันของมันออกแบบมาเพื่อใช้บดเคี้ยวอาหารอย่างพืชเป็นหลักและเพื่อไม่เป็นการเสียเปรียบกันจนเกินไปสัตว์กินพืชเหล่านี้ได้วิวัฒนาการตัวเองให้มีเขาเพื่อตอบโต้นักล่าเขาของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเคี้ยวเอื้องที่มีกีบเท้าซึ่งประกอบไปด้วยแกนกลางของกระดูกที่ปกคลุมไปด้วยเปลือกเคราตินและโปรตีนอื่นๆที่มีความแข็งแรงและแหลมคมซึ่งนอกจากจะใช้ป้องกันตัวจากสัตว์นักล่าแล้วมันยังใช้ต่อสู้กับสัตว์ชนิดเดียวกันในฝูงเพื่อแย่งชิงตัวเมียหรือตำแหน่งจ่าฝูงและเขาของสัตว์เหล่านี้มีความอันตรายถึงตายถ้าหากนักล่าไม่ระมัดระวังตัวให้ดีณทะเลทรายคาราฮารีในทวีปแอฟริกาใต้สถานที่ที่มีอุณหภูมิสูงได้ถึง 70 องศาเซลเซียสโอริกคือหนึ่งในสายพันธุ์แอนทิโลปหรือกาเซลที่พบกระจายพันธุ์ในทวีปแอฟริกาโดยเฉพาะบริเวณเขตพื้นที่ทะเลทรายที่แห้งแล้งพวกมันสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศที่ร้อนจัดของแอฟริกาด้วยการขับเหงื่อเพื่อรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่เป็นสายพันธุ์แอนทิโลปขนาดใหญ่ที่มีเขายาวเป็นเกลียวแหลมและอันตรายมากๆหากแทงถูกเข้าที่จุดสำคัญนักล่าอาจบาดเจ็บถึงตายได้ด้วยตัวที่มีขนาดใหญ่กว่าเสือชีตาทำให้มันไม่สามารถล่าได้โดยลำพังเสือชีตาที่ช่วยกันจัดการกับโอริกและต้องคอยระวังเขาของมันไปด้วยซึ่งคราวนี้เสือชีตายังโชคดีที่ไม่โดนแทงเข้าที่จุดสำคัญแต่ถึงอย่างนั้นบาดแผลที่ขาก็ทำให้มันออกล่าเหยื่อไม่ได้ไปอีกหลายวันโอริกไม่ใช่สัตว์ที่จะวิ่งหนีเพียงอย่างเดียวมันพร้อมจะตอบโต้ทุกครั้งที่ถูกไล่ล่าสิงโตวัยรุ่น2ตัวที่อยากลองล่าโอริกเป็นอาหารแต่สุดท้ายมันก็ถอดใจเพราะไม่อยากเสี่ยงอันตรายจากเขาแหลมๆที่อาจทำให้มันได้รับบาดเจ็บฮันนี่แบดเจอร์เป็นสัตว์ก้าวร้าวและไม่กลัวใคร ในบางครั้งมันก็โจมตีสัตว์ที่ไม่คิดจะล่าแบบไม่มีเหตุผล แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ควรโจมตีสัตว์ที่ใหญ่กว่าตัวมันถึง 10 เท่า ฮันนี่แบดเจอร์ตัวนี้เข้าโจมตีโอริกแบบเกรี้ยวกราดโดยไม่กลัวขนาด มันเข้าโจมตีอยู่หลายครั้ง ถึงแม้จะถูกงัดจนลอยขึ้นฟ้าและตกลงพื้นแบบงงๆ จนสุดท้ายโอริกต้องเดินหนีไป เพราะว่าเจ้าฮันนี่แบดเจอร์ไม่ยอมเลิกลาเสียที อีกหนึ่งสายพันธุ์ของละมั่งที่มีเขาและมีความอันตรายไม่แพ้กัน นั่นคือ saber antelope หรือละมั่งดำ เป็นละมั่งขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณาในแอฟริกาตะวันออกและแอฟริกาใต้ มีเขายาวเป็นเกลียวและแหลมคมเหมือนกับโอริก แต่แตกต่างกันตรงที่เขาของมันจะโค้งงอไปด้านหลัง ขนสีน้ำตาลเข้มและเงางาม คือที่มาของชื่อเซเบอร์ของมัน เป็นสายพันธุ์ละมั่งอีกหนึ่งชนิดที่นักล่านั้นยากที่จะล่ามันโดยลำพัง ด้วยขนาดตัวที่เทียบเท่ากับสิงโต ที่มีน้ำหนักมากถึง 220-250 กิโลกรัม อาจทำให้นักล่าผู้หิวโหยอย่างสิงโตตัวนี้ต้องหันหลังกลับแทบไม่ทัน การที่มันเข้าโจมตีเซเบอร์แอนทิโลปแบบไม่คิดหน้าคิดหลังทำให้มันมีโอกาสได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ ด้วยเขาที่ออกแบบมาให้โค้งงอเข้าหาตัวทำให้สามารถโจมตีกลับเข้าหาศัตรูได้ง่าย สิงโตตัวนี้โดนเขาแหลมๆแทงเข้าที่หลังจนสะดุ้งสุดตัวด้วยความเจ็บปวดก่อนจะวิ่งหนีจากไป นอกจากแอนทิโลปจะเป็นอาหารหลักของนักล่าจำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้ว สัตว์เลื้อยคลานบางชนิดก็โปรดปรานพวกมันเช่นกัน งูหลามหินแอฟริกันเป็นหนึ่งในงูหลามที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และมันยังเป็นสายพันธุ์งูหลามที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกา ด้วยขนาดความยาวโดยเฉลี่ย 6 เมตรและหนักได้ถึง 100 กิโลกรัมทำให้มันกินสัตว์ขนาดใหญ่ชนิดอื่นๆ อย่างสิงโต จระเข้หรือแม้แต่วิลเดอบีสได้ พูดง่ายๆว่ามันสามารถกินสัตว์ได้ทุกชนิดที่มีขนาดที่เหมาะสมที่จะเข้าไปในปากของมัน ถึงแม้ว่ามันจะมีหัวและปากที่เล็ก แต่ด้วยปากที่สามารถอ้าได้กว้าง เพราะขากรรไกรบนและล่างมีข้อต่อถึง 2 จุดทำให้สามารถอ้าได้กว้างกว่าสัตว์อื่นที่มีข้อต่อเพียงจุดเดียว และปลายขากรรไกรด้านล่างซ้ายและขวาที่ไม่ยึดติดกันทำให้มันสามารถอ้าปากออกได้กว้างและกินเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ได้ มันจะออกค้นหาเหยื่อด้วยจมูกที่มีเซ็นเซอร์ ที่รับรู้ได้เมื่อมีเหยื่ออยู่ใกล้ๆและสามารถออกล่าได้ทั้งในน้ำและบนบก งูหลามหินแอฟริกาสามารถกลั้นหายใจอยู่ใต้น้ำได้นานถึง 15 นาที โดยใช้เพียงจมูกโผล่ขึ้นมาหายใจ มันจะเลื้อยเข้าหาเหยื่ออย่างช้าๆและเงียบ ก่อนจะเข้าโจมตีด้วยการกัดที่รวดเร็ว งูหลามนั้นเป็นงูใหญ่ที่ไม่มีพิษ เขี้ยวของมันมีไว้เพื่อล็อกเข้ากับเนื้อของเหยื่อไม่ให้ดิ้นหลุดไปได้ ก่อนจะรัดด้วยลำตัวที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ ที่สามารถบดกระดูกของเหยื่อ และทำให้ขาดอากาศหายใจจนตาย ก่อนที่จะกลืนลงไปในท้องทั้งตัว และใช้เวลาในการย่อยอาหาร 7-15 วัน น้ำย่อยในกระเพาะอาหารที่เป็นกรดที่มีพลังทำลายสูง สามารถย่อยเหยื่อผู้โชคร้ายไม่ให้เหลือแม้แต่กระดูก โดยปกติเหยื่อที่มันกินเข้าไปนั้น จะไม่ทำให้มันเกิดปัญหาถ้าเหยื่อมีขนาดที่เหมาะสม แต่มันอาจจะเกิดปัญหาได้ถ้าเป็นเหยื่อที่มีเขาอย่างพวกแอนทิโลปหรือสัตว์เคี้ยวเอื้อง เช่นเหตุการณ์ของงูหลามหินแอฟริกันตัวนี้ที่กินอิมพาลาเข้าไปทั้งตัวก่อนที่จะตายไปพร้อมกัน เพราะเขาของอิมพาลาเจาะทะลุกะโหลกของงูออกมา ซึ่งอาจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากสำหรับงูหลาม เพราะงูหลามจะเลือกกินเหยื่อจากทางส่วนหัว และจัดระเบียบร่างกายของเหยื่อในระหว่างกลืนทำให้มันไม่ได้รับบาดเจ็บจากความคมของเขาและกลีบเท้าของเหยื่อ ผนังในช่องท้องที่หนาและทนทาน ช่วยให้มันปลอดภัยเวลากลืนเหยื่อ จากการสันนิษฐานคาดว่าอิมพาลานั้นยังไม่ตายในระหว่างถูกกิน และใช้แรงเฮือกสุดท้ายในการขัดขืนทำให้เขาของมันเสียบเข้าที่กะโหลกของงู ซึ่งเป็นจุดตายจนเสียชีวิต และความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นเพราะมันไม่จัดการอิมพาลาให้ตายสนิทเสียก่อน ซึ่งผลที่ตามมาคือมันต้องสังเวยด้วยชีวิตของมันเอง แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ในแอฟริกาใต้ งูหลามหินแอฟริกาที่กำลังกลืนไดเกอร์แอนทิโลปซึ่งเป็นสายพันธุ์ละมั่งขนาดเล็กที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของแอฟริกา ด้วยเขาที่มีขนาดเล็กและดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไร กลับทำให้มันต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เพราะเขาทั้งสองข้างได้แทงทะลุใต้ปากของงูหลาม ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ได้เล่าว่ามันพยายามดิ้นรนเพื่อให้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดนี้ ซึ่งสาเหตุเกิดจากในระหว่างที่มันกำลังกลืนเหยื่ออยู่นั้น ได้มีมนุษย์เดินมาพบเข้า มันเลยพยายามคลายเหยื่อออกมาเพื่อจะหลบหนีทำให้เขาของไดเกอร์แทงทะลุปากของมัน แต่สุดท้ายเจ้างูหลามหินแอฟริกาตัวนี้ก็สะบัดจนสามารถหลุดออกจากเขาของไดเกอร์และเลื้อยหนีไป แม้ความผิดพลาดนี้อาจทำให้มันไม่ได้รับบาดเจ็บถึงตาย แต่มันก็ได้รับบาดแผลที่แสนสาหัส และบาดแผลอาจเกิดการติดเชื้อ ซึ่งอาจทำให้มันตายได้ในเวลาไม่นาน เสือชีต้านั้นขึ้นชื่อในเรื่องการเป็นแม่ที่ดี มันจะคอยปกป้องลูกๆจากศัตรู และหาอาหารมาเลี้ยงดูลูกน้อยให้เติบโต เนื้อกาเซลเป็นหนึ่งในอาหารหลักของเสือชีต้า และเหยื่อในครั้งนี้ของมันคือแกลนกาเซล ซึ่งเป็นสายพันธุ์แอนทิโลปขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดากาเซล เทียบเท่ากับแอนทิโลปขนาดกลางด้วยกัน ด้วยความสูง 80-90 เซนติเมตร และหนักได้ถึง 80 กิโลกรัม ทำให้มันเป็นเหยื่อขนาดใหญ่มากสำหรับเสือชีต้า แถมยังมีความอันตรายจากเขาทรงเกลียวที่แหลมคม กาเซลนั้นเป็นสุดยอดนักวิ่งที่วิ่งได้เร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้ชีต้าที่เป็นนักล่าที่มีความเร็วเป็นหลัก ยังต้องเหนื่อยที่จะล่าเหยื่อตัวนี้ ถึงแม้ว่าเสือชีต้าจะไล่ตะครุบเจ้ากาเซลตัวนี้เอาไว้ได้ แต่ด้วยพละกำลังและขนาดทำให้แม่ชีต้าไม่อาจหยุดยั้งกาเซลตัวนี้เอาไว้ได้ ลูกน้อยของมันเข้ามาช่วยแม่เพื่อหวังจะได้ชัยชนะ แต่ด้วยตำแหน่งที่ผิดพลาดของแม่ชีต้า บวกกับพลังสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเจ้ากาเซล มันใช้เข่าที่แหลมคมแทงเข้าที่ท้องของแม่ชีตาและไถจนแม่ชีตากลิ้งไปกับพื้น แม่ชีตาได้รับความพ่ายแพ้และบาดเจ็บอย่างหนัก บาดแผลนี้ทำให้แม่ชีตาไม่อาจวิ่งไล่ล่าเหยื่อได้ ซึ่งชีตาที่หาอาหารไม่ได้นั่นหมายถึงชีวิต ถ้าหากแม่ของมันต้องตายไป ลูกชีตาที่ยังไม่สามารถหาอาหารและดูแลตัวเองได้ ก็ต้องตายตามกันไปด้วยเช่นกัน ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents